จะทำสมดมนต์ความเพียรครั้งที่96วันนี้วันที่96ข้าเจ้าแดะทุกคนสมเด็จขอถวายเสียงสวดสาธายายผสมพระประดิษฐ์มงคลต่างๆถวายเป็นบูรพุชาธรรมบูชาสังฆบูชาลาจารีรบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจินของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่จอในอัคระพระยญชะนะได้ประสวดอยางต่อเนื่อด้วยเถิ หนึ่งบทการพรตัตนนตัยอราระฆสมาสมโธพระควาตพุทธพระควันตังเอกราเทมสวา,าวกวาโตพระควตาธรรมรงธรรมนัม,มนสาสซามิสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสงังฆังนามามิสองบทบูชาพระพิริพินัตอาระฆสมาสมโธสุจิรังปฏิณิพุโตภูเนหิตธารามโนธานิปเรมิหิตจัตติสติยวาวชีวานหาังพุทธังธรรมังสังฆังสารานกตโตพูเชมิรัตนนตย,ยังธรรมรงจารามิโสทินา สามสมบทสวดชุมนุมเทวดาสมุตาจักกวาเลสุอัตตะคัชสันตุเทวดาสัทธรมมมูนิราชสาสุนันตุสขโมคะนังสักเหการเมจรูปเเคีริสิขาราตเลจตาริเขมิมาณีทิเประเถจขามิตาดุวะนาคาหาเลขยามวัดุมะหิเขเตปุลมาจายันตุเทวาชลธาลาวิสณียัขาคานาภะตังคาตันติฐันตาสันติเกยังมุนิวราวัชนาสาธมรมโมเมสุนันตุธรรมนัสวันัตโกรโยยามานตาธรรมนัสวันัตโกรโยยามานาตุ ธรมมสวมั์การะลัยมังตังสี่บทสวดกุพะพระคานมการนโมตัสสะพระควโตอาราโตสมามสัมพัทธานโมตัสสะพระครวโตัรากตตัวรันานโมตัสสะพระควโตัอาราตัวสัมพุทธสารห้าบทสวดใสารนาคามนาป่าหาพุทธสารนาคชามิธรรมสารนาคชามิสังฆสารนาขชามิทุติยามีพุทธสารนาคชามิทุติยามีธรรมสารนาคชามิทุติยามีสังฆสารนาคชามิ ตติยปิพุทธสารังจชามิตติยปีธรรมสาราังจชามิตติยปิสังฆสารังจชามิหสวดสัจจกิริยาคาาน่นที่มีสรังอัญญภูตโธเมสรังวรังอินสัจวัชนะสวที่มีหตัวสัปาหนที่มีสรังอัญญธรรมโมเมารังวรังอินสัจวัชนะสที่มหตัวสัปาหนั่นที่มีสรงอังอัญญสังโฆเมารังวรังอินสัจวัชนาสวท่มหตัวสัปดาน เจ็ดบทสวดติรัตนะปนามะคดาผู้ทางเมตนะเมรัตนะพุทธาสารีราเจตังธรรมังนาเมรัตนะพุทธาวิสุทธิสารังสังฆานาเมรัตนะพุทธาสุสีลาทิติเอตังนาเมติรัตนังรัตนาแจวะหังสมาสมโมสาธิตตาวัตถุวิเศตะปุู้ต่งอายุยะ่วยุตตะคุณโยคาวัสสปวัตตังอสุนิตยามีปิตาเทวายาถาติธรรมเตเอกังนิววะตาทิตตาเลสมมาสังฆเวนะกะโลกเกศการจิจจจิเรนจัปปะตุผู้ตังคับเดช ราชานณวิเศยังอาทิตุราสานังวิญญูหิตปัญจิตาชนิเหิตวิชนญารูปังโลกภิกเขหิจิตกระดาจุปะระภนิยังเกสันจิตสุทุวิหิตังคุณักายตายะนามิหิเยวัชนะตายะสุวิสุตตมเพียสัมปะสตังวนาสีสุปัสสาททานังปุญญะจิตกานามะสมุตตมะปุญญะภูมาทุกฆาปาโมจนะมุขาสารังคตานังปูชาระเหสุปะรมาอภิปุสชนัยยังนิพพานัสสิกิริยายุปัสสานิจั นิสัยยัตสัมสมากเรสมาละสวธานสมมาส,าาส,าาสิทิยาจากสาธุหิอาฏากุสเลของเสรวนีย์ปในหิจาริสารน,าาาสานังคามนิยามเนวัตสมานางปิรัตนาสารนังคตงหังรัะตตินาทีวังคณะในสุตส,สมาสนมานาปุปูเชมะจาปิสาสตังสุปสนัจิตาตาาัฐานุปปริจจ ปาริจารยิยาสตาราตาจัมเย,ยนาตถาสุกะเตนะสุขีพเมมุตเาตเชนะตัสสะจัสมาปีสุวัติของตุโยเจหะธรรมะวินายยมิปะมาณน้ำปุโตโลกุตระาพุทธมโยเนียโตสุขโขชะช,ชังตสัสโสดปนิสยาจายายา,ยามปีของตูมาถุเตยปาริจิตโตสุปัสสะทักการุปปะนมามังกาสิริขายะ สิทธิคาราโยจากภุมามโมหัคาราประกาศโสามารถว่าโุคโธสุขโตมีมกโตมารัสาปาสามินีโมเจยานโตมาเป็นสีเข้มชช่นต่างวินยังพุทธังวรัตตังศีลสานามิโลกาสานะาจักวินายกักจกัญาตเตศสารทฤษฎิของตุสัพันตรายาจาวินาศมิตุสัพธรรมโมทัชโยวิยาตัสสะสัุทัศเสีโลกาสาวิสุธิมังคังิจานิโกธรรมธารัสาตาีสัตตาวงโมสติกาโรสุจินโนธรรมะ ธรรมังวรังตังเสลสานามามิโมหะปะทะลงอุปสะตะลังตันติเชสาติเชิยสิทิหกตุสะันตะายาจเวินาสเมโตุสัทธรรมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสภะภูกับปะเกเรสะเฉตตาสันโตสยังสันตินิยโฉกุจะสวาคาตธรรมังนิธิตังกโรติสังขารับตังเสลสานามามิพุทธานุพุทธาสราสีละทิฏฐินตัตเชสาติเชิยสิทิหกตุสะันตะายาจเวินาสเมโตุ๙บทสวดนโมกาละอะทักคะ กัคคธานโมอารันตุสมาสมุทัสสะมหิสิโลนโมอุตตมะธรรมสัพสะวาขาตาเสวะเทนิธานโมมหาสกขาสัพพิวิสุทธิสีระทิทิโนนโมอมัสตายรัตถสารัตนะตยสาสาธุกังนโมอมังคติตัสสะตัสสาวาตุตยัสสปีนโมกราปาไปเวนะวิคจรตุอุปาทวาลนโมกรานุภาเวนะสุวัตถิขอตุสัมพันธโมกราสาติเชนะวิหิติมหิของมิติชวาวา บทส่วนมหาสมัาชูเอวามสุดตังเอ็กซ์การสมัยยามพระคราสเกจูวิหาราติกกับปีละวัดสวสมีมหาวันเอกมหาตาวิคุลสังเทนัสจริงป,ประจาวันเตหีพิบุสเตหีสเพเหวะรังเตหิทัสศนีจาร,กราุกาลาตาาุหีเทวตาเยคุณเยนะสันนิเวตตาหงติพะขามตังทัสนายะพิคุลสำคัญจากอัตโขจตุนาสุทาวาสกายการนางเทวนาอิศตัดเวสี อยัคโหพรวาสเกสูวิหารติกัปพีละถูกสมิึมหาวนมหาตายพิภูัสเกนะสติงปัจมาเตหิพิภูุสตตหิสัมิเหวารันเตหิทาสิจรลงกาธาตุเหตุเทวตาเยปุเยนะสติงปฏิตาขอติมขบวกตังทัายิพิูสังหาจายนุนะมยาปีิเยนะพระขวแต่นุปสังกมยธรอุปสกงกมิตบาเข้าวโตสติเก ปเจกะคาถาภัศยามาติอาราโกลตาเทวตาปัศยธาตีนามะคารวาปุริโสดามิชิตตังวาภาังภาษาระยะภาษาดิตังวาภาังสมิเชียเอวาเมวะสุทาวาสิสุเรเบสุอัตตะไรตตาพะคาวโตปุตตะโตปุตตระแงโตรอาราโกลตาเทวตาพะขะวันตังอภิวาเทตวาเอกมตาราสุเอกามตันทิตโตเอกาเทปตาภะคะวะโตสันติเกีมังคาราอาราสิกมหาสมัญโยวันรักษสมิงเทวะกยาสวาคตาอาคาตนาอิมา ธรรมะสม liksom, ัยยัง ồng, ทักติดใจเยาวะปาราชิตาสังขติอะตะโคปาราเทวตาพระบุตรสันติเกเมฆาดาวอาราสิตัตระพิควูสมาระหังสวดจิตตาอัตโนชุกธรรมตาสุสาราเทวะเนตานิขยเหตระวายทาริยานิปันติปทิตาธีราโคปาราเทวตาพระบุตรสันติเกเมฆาดาวอาราสิเชตระวั ขีรังเฉียนตะวะปะรีกรับวิทาขีรังโอจะแม่มีชาเตจารันติสุธามิมามลาจะาคงขันตาสุโณนาคาติอดโภวปาราเทวาตาพระองค์โตสัตติเกเมฆนาภะ,นะะพา,า,า,ส,า,ส,พะาพสิเยกเยจีพุทธังสารณะตขตาเสณติคามิสันติอปายะภูมิปหายะมานุสังเขห์เทวกายาปุริปุเดนสันติติอดโภวะขวาระพิภูอมาเตจิเยปุญเยนะเยขามิเทธาสุโรกาธาตุโสเทวตาสานิปฏิณาหอติ ตถาคตังพัสสนายะาภิภูมิสังขารจัตเจติพิฆเวอเฮสุติตธรมะทนังอาราตนโตสมาสุขตาติสังปีปะขวันตานังเอตตปะเรมาเย,ยวะเทวตาสันิเวติตาเฮสุสุญญาธาปีไมหังเอตตละหิเยปิเตพิฆเวาพระวิสังติ อนาคตามัฏนานารันโตสมาสมุทธาเตสัมปีพระวันตานังอินตะปารมายเยวะเทวตาสานิปติตาพระวิสติสยธาปิไมหังอินตะลหิอาจิคิสมิภิคเวเรวะกายา,านังนำมาณิกิตติยสมิภิคเวเรวะกายา,านังนำมาณิเติสมิภิคเวเรวะกายา,านังนำมาณิตังสุนารถาสาธุกรรมนานสิกโรธาอาสีสมนิติเอมามันติติโคเตภิคูปอควาโตปจัตสุสุภะควาเอเตตาธรรมวัต สีโลกกามนุษย์กัามิยญถากุมาตาธาสิตาเยสิตาคีริฆาพรัง์ปายิตาตาสมาหิตาปุรุสีหาวาสารินาโลมาหังสาพิสัาพโนโอทาตตมานาสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปจจัสเติยะตบ่าวเนกปิลาวัทเวตโตมันตาเยสตาสาวกิสัสนิลาเตเทวกายาวิกันตาติวิชานาภิโขเตจาตตาปมังกโรสุตวาพุทธาสัสสานัเตสัมปตุอรหุยานะอามานุสังนัทสานังอภิเกตสตาส มาธาคุงสาสางอาสัตตเดงสตังเอกสาสาสนาอมานุสาน้ำมาธาสูงอเปเกนนัตตมาธาคุงทิสาสภาวะพลังแต่จะสมารังวิญญาณะมาคิดตามวานาจัคุมมาตโตมาตยิสาตาสวัสดิ์เกษรเนเตเทวะกายาอวิกันตาเตวิชานาราภิกขโมยบุหังกิตยิสัมมิขเริอนุปัสปุภัโสสัตตาสาสาวะยาขาภูมากับปิลาวะฏทวายที่มาตชุติมันโตวมานัมโตยัสสิโนมะธรรมนาภิกขมุ พิคนางสำมิงวนางชาสาหาสาเห็นมาวตายะขานานตตะวันนิโรอิทิมาโตชุติมุตโตวันัมโตยะสัจิโนะมรธรรมนาภิกขมบุญืิคนางสำมิงวนางสาตาคิราติสาสายะขานานตะวันนิโรอิทิมาโตชุติมุตโตวันัมโตยะสัจจิโนะมรธรรมนาภิกขมบุญืิคนางสำมิงวนางอิเจเตโสรลสาาสายะขานานตะวันนิโรอิทิมาโตชุติมุตโตวันัมโตยะสัจจิโนวะ วโหาม,มนาภิกมุพินาสัมติงมนาเวสามิตตาปจจัตตายะขันนาตตรนมีอิิมันตตชุติย่ามมันตมนาตัวยะสศินมาหนาิกมุงาสัมติงมนาคุณพิโรดชักหงายิโกเวปุลาเสนิเวสนาบินโยนางสตาสาสางยะขันปฏยุรุปัสติกุณพิโรดชักแห่งโกโสภคคัสติงมนาคุณิมัจจาริสาราชาธัตตาตุสัตติพัานาอธิบติมหาราชายัสัสโต ตัปิตัสัโทานามาพภารายที่มาตช่วยติมัตวันตัวยาสตโนวมธรมนาพิฆมุพิฆคนาสมติมวนนัทักกีนันจาที่ทางราชวิรุฬวะหกตัปปัสาะตติกุมพานาทางอธิปติมหาราชายาสัตสีนตปิตัสัโทานามาพภารายที่มาตช่วยติมัตวันน้ตัวยาสตสิโนหมธมนาพิกมุพิฆนาสมติมวนะ โอชิมะจ่าชิสาราชาวิรุปปโคภาษาสตินาคานาธิปติมหาราชายาสัสโตอุกตะปิตะสาพโโวินทานามาพัพพลายทิมาโตุกชุ่ยวันโตมานาตโตยะสัจิโนวะรามนาพิกระมุพิโกนาสติมวนาอุตตะลันจ่ายสังราชาวิเวโรตัสสัสติยคานาธิปติมหาราชายาสัสโตอุกตปิตะสาพโโวินทานามาพัพพลายทิมาโตุกชุ่ยวันโตวานาตุโตยะสัจินโน เพอคนังสัมพิ่งนังุเรนะทิสังท่าปาราโทดอาก,กีเนนะวิุรูปโคปมชิเมนะวิรูปะโกคกูเวโรอุตตรังทิสานจตารตโอเตมาราชาสมันตาจัตุโรทิศาทาธนลามานารังาาาาสูงวะเนกปิรัวัฒเวติสานมายาวิโนทัสาภุวจาริกาสถามายากุเรทุวีเรนทุวิภุจาวิภูตุสาจันทนุกรรมาเสตโทจากกินุมัทุนยยยิมัทุจักปานาโทโอปามัญโยจักเอวัสุตโตจามาตลิจิตลาสโนจักคณะาปูนารโอลราชเชล ราภูาจารย์สิโคเจวะติรผดุสุรีวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคณะพาสานดูชุภิโมทัปนาภิกรมคูนาสติงวนางอานาคูนภาษานาคาเวสนาสานตราชกานามลัสสตราอาคูปยาคาสหายติพียามุนาคาตัตนาถาจาอาคูนาคายะสัจโนเอราวัณโนมหานาคโสุภะฆาสุเติงวนา เยนะคาราเชษฐาสาหรันติธิพาธิชาปัชกิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเทวะนาบัชปตาจิตราสุปนาอิติตยสนามังพยันตานะครับราชานณมาสิสุปนาโตเขมามังกาสินุทุกสนะหิวจายิปปาวะหิยันตานะคาสุปนาสารณะมังคันสุพุทธังชิตาวาชิราหัดเถนะสามูสมุทังอสราสิตาภาตโรวัสวัสิฐีที่มรโตยะสัโนกัลละขัญช์มหาภิสมัยอสราทะ เวขาสารเวปันติติสุธิสิจัมหารโาโทนะมุจิสาสตัญจาปิฏิปุต,ตานาังสเปเวโรสนามังกาสารายะอาิทวัปิลิเณนะระหุพธาหมุปะขมุสมโยธานิพานเตงคือคนาสมติงวนนันังอภูจาเทวาปะทวีจาเจโชว,วายโยตระทะขมุวัตุนาวันุนาเทวาสโสมโมจายาสัตตา,าริสหเมตตากรุณา,า,ากายิกา ภูเทวายาสสัจโนทัตเติัสสากายาสเปนานตัตวันยานเทมาโตช่วยเตมันโตวานามโตยะสัจโนโอธรรมนาภิกมบุญทุลังสมติงวนาเป็นูจารเทวาะสารีจะอสัมาจะทุเวยมาจารณสุปนิสาเทวาจารณามคุปปุรักคิตาสุริยนสุปนิสาเทวาสุริยมคุปปุรักคิตานะครัคตานี้ปุรักคิตวายมคุมปัตวาลาหากาวาสุนัขมาสวงเศโทสกุปมาฆาปุเรนทัตโททัตเติัสสากายาสเปนานตัตวันยานเทมาโตช่วยเตมันโตวานามโตยะสัจโน มุธมนาิกมุขยุปนังสัมติงวะนังอธาคูสหาภูเทวาฉลามคกีศิขาริวาอธิษฐาจะโูชาจะอุมาภุพะนิพานิโนปรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชาตการโสดรยะรุจดาาคูอาคูวาสวาเนสินโนัสเตเตทากายาสซเบนันตนิโนทิมัตัวช่วยเีมตววนัตัวจะเสนโนุธมนาิกมุขยุปนังสัมติงวนั สมานามหาสมานามนุษสามนุษติมาที่ถาปทุสิกาภูอาคมูนโมโมุุสิกาปะาคูหาโยเทวาเยจจาวิตวาสิโนปะรคามหาปะรคาอุเทวายสสสิโนทัสเตเหัสากะยาทะเพนั้นตะวันนิโนทิมัตชื่อถึงมนโตวนาโตยสสสิโนปทัมนาพิกมุเพื่อคนาสัตินาสุการุมหาดูดาโเวคานาสาสะอุทา โอทัตตาคัหาปโมขาปุถีวาวิจักขณาสะรามตาหารักชาวิสกายยสสสเนโนทนายังอาคาบอาชุนงโยติสาอภิวาสติทัศเสเตทัสารายัสเสนัาตตะวนิโนทีมัทโตชิติมันโตวันัมตยัสสสินโนมุธมนาภิกขมุลขุนนาสุติงวนังเขมิยาตุสิตายามังกาทถากกาจายะสัสินโนสัมพิตการามาเสนาชตินามาจารสวะกิมานะระติโนอาคูอาธากุปราณิมิตาทัศเดชทัสการาย สัิเนันตวันนิโนที่มัชนดเดีตัวนั้ยัสสนธรรมนามพิกมกาตเองวันาสัตเทเตเทวนิกายาสัพเพานันตวันโนนามวะเอนะอคัชุมเยจันเยสาธิสาสะาปวุทธาชิตชาติมัคคีรังโอคาตินะมนาสวัง Okay. โมคตารังนะคันงฉันาาทางวัชิตาติดังสุพรามะบาลามะจงจะปุตตะที่มันโตสหสานังกุมารุติโจสจะโสภคฆาสุติงวมา,ารังสหัสพรามโลกานันมหาปรามาพิติลาติภุกระโนชุติมันโตพิสมะไกโยยะางลสิโสท่าเสระอิสราอุาอาปปเจกะวะสวัตติโนติสันจามาชโตอาคาหะลิโตปิเรวันโต เตจ่าสาเพยิกันเตเซเดเทเวสพัมมาเกมาราเสนาพิกามิภาษากานหารสัมมัทธิยังเอธะคณาหารพระนาราเคนะพนามัทธุโบสมันตาปาริวาเดธามาโมคุณชิราโกจินังอิตินตหาสมาเซโนคณะเซนาราเปสิกิปานิน่ะตาลามาหจัสรังกตนาวะเพระวังยถาภุสกภูมิโคธานาญโตสวิชุโภค ตถาโสปัจจุาวัตติสังกูฏอัสอสังญาวสิตันจะสภามินยายาววะคิต่วานะจะคุมาตาโตมัตายิสตาลสาวาติสังคติเมตรติมาตเศนาภิกันตาเตวิเชนะทัพภิกขโมงเตจาอัตตปะมักระงสุตตะวะพระศาสนาังวิตาระเคหิปะการมงในสังลมติเชยุบสเปวิชิตตาสังฆามาพยาติตายสังสีโนมดหันติสหะปุเตหิสภาวาเตชะในสุปาติ สิบเอ็ดบทส่วนมัคคุลสุตังอเสวนาจะพาลานังปันิทตานานจเเสวนาผูชาจะผูชนียานิตัมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุพเพจะกระตับปุญญตาสตกสมาปณิทิจเจเตัมังคลมุตตมังขาหุสัจะจักสิบัจักวินาโยสักจะสุติคิโตสปาสิตาจะยาวาจายตัมังคลรมุตตมังมตาปิโูปัทานังตาราสักรคงโอนาคุตาจักมตาเอตัมังคลมุตมังทานัจะธรรมจริยาจะยากตการัาจสังขาร อนาวัชานิกรมานิเอตัมังคนุตมังราเลติวิรติปะปามาชปนาจารสัญโมอปามาโทจารเมสุเอตัมังคนุตมังคารโวจารมิจปาโตจารสาธุริจารกตัญญูต้ากาเลนะธรรมะสวรรค์เอตัมังคนุตมังขังตีจารสวัสดิ์จารสตังมานันจารทศนังกาเลนะธรรมะสักชายเอตัมังคนุตมังตะปูจารพรมาจริยันจารอริยะสัจนะทัศนังนิพพานนะสัตสิเกเรจารเอตัมังคนุตมังอุทัสสะโลกะธรรมเมสุหิต จิตตังยัสะนะกปฏิอสกังวิธิชังเคมังเอตมาคารุตมังเอตานิสานิกตะวานะสัพพธามาราชิตาสัพพธาโสดิงคายฉันติเตสะมะคลระมุตตมัติสิบสองโมวนรัตนปริยังกิจิวิตังอิทวาวุรังวาสเกษวายังรัตนปริตังนโนสมังอจิตตถา คาเตนะอิธัมปีพุเทรัตนามณีตังอเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีของตัวขยังวิราคังอัปมตังปะนีตังยังสักขาสักกายมุนีสมาหิโตุนาเตนะธรรมเนนะสมาธิกินจิอิธัมปีธรรมเทรัตนามณีตังอเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีของตัวยำกุฏาเสธโภปริวานายีสุจิงสมาธิมานันตาลิกาจามาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิธัมปีธรรมเทรัตนามณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีของตัวเยปุคละ อาถาสตามปัสสาจตารีเอตานิยุคานิหกติเตทักคินายะกษ์สุขัสสาสักกาเอเตสุทินาริแมปรานิอิทัมปีสังเครัตตาแดนปิตังเอเตนัสเจนะสุวะทิอิงตุเยสุปายุตตามณัสสาทัทธาเห็นานิการมิโนโคตมัสาสนาติเตปติปตาอมะตังวิขะหะรันถามุธานิภูทิมังคุชมานะอิทัมปีสังเครัตตาแดนปฏิตังเอเตนัสเจนะสุวะทิอิงตุเขนางปุรานังนัว่งนาทิสัมภะวังวิรัตติจิตยจิตตายาติเกภาวิสมิง เอกินาพิชาาวิโรไดหิจันทานิพพานติเทรายะธายังไทิโพที่ทำปีสัเครัตนามิติตังเอเตนะสันเจนะโสวัะลิงหงตุถือสามุสดธรรมบุษาสวรรค์อัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอินทราปชาอัตตาอันตสาโปตานิจังสัญญาตจาริโนเอวะเทโวนะครันะปูนะมาโรสะโรมุนาชิตังอัปปชิตังขยิราตารุปัสฌาตุโดฉันตุนโน สิบส er um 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 ี่โสดเกศาปุตสุอาสิตามิทางเตนะพะคัพตาชาลตาปัสสภารัตาสามาสมุทเทนะเอธัตุเมตุมเหมาอนุสักเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิตดักกะสามปทานเนนะมาตักกะเหตุมายายะค่ะเห็นมาอาการะปาดิเวตเกนามาทิฏฐินิชานาขัตติยะมาพะพาลุปตายะมาสมโนคารุสมโนโลคารุ เทราตุมิอัตนาวัชยายาไทเมธามากุสลายเมธามาสวัชัยเมธามาวิโยฆราหินไทยเมธามาสมัตตาสมาธินาอหิทธยะทุกขายะสังวันติอรหตุมิปัชชะยงยาทายาธาตุมิอัตนาวัชนายาไทยเมธามากุสลายเมธามะอนาวัชัยเมธามาวิโยปัสสาอิเมธามาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวันติอรหตุมิอุประสามปชาวิหารยารติ สิบห้าประศดไปในยยตสูตรปานิยติชีวิตตับอัปปามายังชรุปนิมาโยฉรุปนิตาสานะสันติตานาเอตังพยายามมรณะเนเปคามโนปุญญานิเกยราฐานสุขาวะหาน response, ummer, like ิอุปานิยติชีวิตตับอัปปามายังชรุปนิตาสานะสันติตานาเอตังพยายามมรณะเนเปคามโนโลกาบิสังปะชะเหตสันติเปโขโยธากายนะสังยมวจายะอุปะเจตัสตังตัสสัปเปตัสสุขายะาหุติยังเชื่อมโนปะกาศลงติปุญญรยม โมหาเวระัติธรรมอาจาริโมสุจินโนสุขามาวะแหติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนตนาทุขติยัตถัญญาญาปัสสติอรามินินาธิทุเขสสมะโคภุสุธิยาสเพสสังคาราทุกขติยัตัญญาปัสสติอามินินนธิตุเขสสะมะโคภสุธิยาสเพธรรมานตติยัตัญญาปัสสติอรามินินาติทุเขสสัมโคกุสุธิยา สิบหกหมวดส่วนปนักกาชาโดูปานักกาทานะเมเกรุติยังอาหุตากิกาเอตตาธนญายะเมตตาติวีตังอาคันนาเหยาปานักกาอาหงเวสาราังยันติปะพานตานิวานานิจะอารามารุขาเจตตาญาณิมนุษยาพยาติชาติสัตพยาตัิชิตาเนตังโคสราดังเกมานตังสารามุตตามังเนตังสารามะคามะสภาพุคขาปุจุตนิโยตจพุทธจารมาจารสกัรจาสารังคโต จตาริอริยสัจจานิสัมปัญญายาปัสสติทุกค้าทุกขสสะผู้ปาทังทุกขสัจจะอติธรังอริยจักอตาจิกังผู้คูประสมะคันนี้นางเนตังโสสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตะมังเนตังสารณะมัคคุมะสภงฆกุกขาปรมุญจติสิบเจ็ดบวชสวดพัฒเถกการัตตาคาถาอธิตังนานะวาคามยะนัปฏิคาเขนาคตังบุคคล ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรร่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติดตามไปเหหินะตั้งอปัตตังจะอนาคาตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นไปอารับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอนยังไม่นถึงปัจจุบันานันจารโยธรรมตัทธัตรา,ตราวิปัสสติอสังหิงรังาสังคุปังตังวิธานมนุภย์าุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทรรมบด ปัจจุบันไม่ไงียงันไม่ความแปรนานาแบบนั้นได้บุคคลนั้นปืจนจรรยธรรมนั้นหนึ่ง,หงให้ผุกพงเถิดอันเชม่ากิจมาตาปังโคเชญญญีนยามนาลาสเุเมศึลนักนักคเพียรแสนในวันนี้นาใครเล่าจะดูคนแต่ในวันพุ่งอะหิโนสังคารัเนเตนะมหาเสนีนะแม่โจนาเพราะว่าความบาดเพียนการบรรทุนนันผู้มีเสานาญาณนั้นก็ไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงาหงอรัตตมาตังวิต,งตังตังวิวัฏิการันตุติสันตุอาจิคาเตมุนิติอม,มุนีขุตมกบย่อมเรียกผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่แก่คันนำมาแล้วครงคืนแล,แล้วนั่นแหละว่าผู้มีลาตินหนึ่งเจริญด้วยประกาศราชานี้แล18บวชวัดพัดพินพนะหะปะจะ เวกกะข้าดาปทะสาราธรรมโมหิสารังอนติโตัวเรามีความแก่ไปธรรมดาจ้าโลกโกรกแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาถึงอนันติโตเรามีความเจ็บไข้ไปธรรมดาเจ้าโลกโกรกเจ็บไข้ไปไม่ได้มาลานาธรรมโมหิมาลานาอนัติตัวเรามีความตายไปธรรมดาเจ้าโลกความตายไปไม่ได้สเพย์อีเมพิเยหิมนาปินานาพวมวินาแพรวเราจะไล่เว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพักผักจ่องของรักความจรินใจทั้งหลายครับปวง กรมสกโหมหิกรมะทายาทกกมโยนีกรมะพันทุกกมะปฏิสารโรดรามีกรมเป็งของตัวมีกกรเมะเพื่อให้ผมมีการมป็นเกิดมีการมป็นผู้ติดตามมีกัรมนที่พึ่งอาาัยอยากกรรมะังกริษามีกาลยานาวาปปะกว่าตาสรายาโรภะวิษณิเราทำกรมมะในไว้เป็นบุญโดยเป็นมาแล้วจะเป็นท้ายาตคถือว่าเราจะต้องได้รับผมของกรรมะนั้นะสุดป้ายเอวังอเมินิ้เป็นทางปรจจักเวกากีตัพังเราทั้งหลายคงรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้าว ata, ho, ana, 999, a a ัดสวดเทวตาอุญโยชนะขาราทุกขาต่ตาจันทุกขาพญปิตาจันิพยาสงกัรปิตาจันิสงการอัวตัวสเพปิปานิโนเอตาวัตตาจามหิสัมภะตัางกุญญาสัมภะทงสเพรยเทวาโมูรันตุสัพพสัมปติสิทธิยาธานังธาตุตัวชทายะสีรังรักขัตตัวสัพพะทาภาวนามิราตาวัวตุขค่ายสัตวเทวตาคตาสเปรยพุทธาพระรัตนปัจจการานจายังพระรามรานานจัดเทเชนะรักขับทำมิสกัดโส ยี 4, ่สิบหัวขวัเทวตาปฏิทนาคาลัยใหเรายังปฏิทนาคาลัยโยปนามาเสปคุญญาเทวตาสันติวิหาระอเวจุนีทุปิคาเรยพุทธิคาเรตังตังตระมาตานนนปรวัติตุกุชิตาสติีกโรนาเทระวิหาระมัทเรเทราชมาชาอวกาชาพิฆโวสารามิกาตานัปฏิอุปสากาคามาจาริสานิคามาจัยสราสังปานะปูตาสุขิตาภรวันตุเตชราภูชาเยปิจจตสัตสัมภาวะสัจเสธชาตา อาราวงปปาติกานิจานิกางธรรมวารังปจิตเตสสเพปิทุคัสสะกรณุสังยางธาตุเจรังสตังธรรมโมธรรมัตาราจปุขลาสโคหตุสมะโควาอาญาจ่าิตายะจะาอเมระคัตุสาธรรมโมสพเพปิธรรมจาริโนสุธิงสาปภูุนยมะธรรมเมอริวะตริยะปวิิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดส ปฏิทนาคาถาทำวมญญาปฏิทนาคารายง DA, ง ername, ar, อยู่พนามาเสวบุญญาสีฐานิกตาสายานันยานิกตาเรมีเตสังจาราขีนโอของตัวสตานังตาประมานกาเยปิยาคุณวันตาจาไม่หามาตาปิตาธโยทิธาเมจาปิยันธิธาวะอเยมัชตาเวรดโนสัตตาติดติโลกาสวิงไปพุมาจตุโยนิกา จเจกัจจตัวกราสังสารัรางตาพรวัพเวยาตางยปฏิทานามีอนุโมท,ทานาตุเตสยังเยจิบังนัปะชาชนติเตเทวเตสังนิเวทะยาาูปย,ยาทินนานาปัญญานังอนุโมทนาเห็นตัวนาสัพเพสตาสาราของตัวอเวลาสุขาชีวินโนเขียนมาปัากทายาปภวตุวเตส,ส,สัสาชิเศจตังสุขา 菩萨ทั้งหลายไม่มีที่จุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญให้ข้าพเจ้าได้ทำาทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชวนเ่าใดเป็นที่รับบูมีคุณมีมาลาและมีดาวข้าพเจ้าเป็นต้นให้ข้าพเจ้าได้เห็นบุญแม้ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นนี่เป็นการและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกามนสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพุ่มไม้และพุ่ใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้คุณบูมข้าพเจ้าแล้วพสัว์เหล่านั้น การให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกษัตริย์เรานั้นเพราะเหตุคืออาโมณธนาบุณทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสารังบุญจงยังมีเวณอยู่ประสบสมเด็จแรกจนการนอันเกษมเถิดขอบอภิรักอันดีของสษัตริย์เรานั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจาที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรไน้อนี้ส่งแห่งการบูชาพาาาระรัตนตรัยด้วยการสาธายายบุญชมนบุญพระสุภปณิช และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพรเจ้าขอให้บคนจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืงและทางท,ท,าทางขอถวายเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสุสร่ายังหมดและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วขอมมอนุยองค์ให้แก่ข้าพเจ้าและบรรพบุรุษคลทั้งเก่งแผดีพิจารณารมือน,นิริศสมเด็จพระนาณสัมวัดบวร,รบบนิเวศวิหารตลอดจนวัตรมงคลทั้งหลายที่สั่งเพิ่มซักครึ้นครั้งที่ผ่านมาและที่จะสั่งเพิ่มรึ่งในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระพาดิในคำมงคล ขอจงสำเร็จสรรเสริทั่วการเทินสา